สวัสดีจ้า น้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันมากมายเลย ชูก้าชูก้าลูนี่ ว้าวทุกคนไม่คุ้นตาอันนี้เลยใช่ไหม นี่จะเป็นของเล่นใหม่ในช่องเรานะ เรียกว่าหนอนลาวาโอ้โหความสามารถมันตดได้ด้วยโอ้โหเหม็นไหมเนี่ยใช่ตดไหมนี่จะเป็นหน้าอุ้ยน่ารักตัวกระปุกกระปิกมากเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดรีวิวให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บ๊ายบายอะไรนี่ อุ้ยตัวเล็กน่ารักมากทุกคนดูเดี๋ยวเรามาลองเปิดตรงนี้นะ อุ้ยน่ารักค่ะเสียดายไม่มีเสียงอุ้ยน่ารักมันตัวเล็กมากเลยอ่ะมันน่ารักปุ๊กปิ๊ก ซื้อมาจากที่สะพานเหล็กนะคะทุกคนนี่น่ารักไหมล่ะโอเคพาน้องไปพักผ่อน ไดโนเสาร์โอ้ยหัวหัว dragon มาจากไหนเนี่ย buffalo ควาย pig หมู คิงคอง คิงคองเปิดตรงไหนคิงคองเปิดตรงนี้ โอ้ย แคบปู โอ้ปูปูปั๊บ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  ไทรเซราทอป เจ้าวานน้อย ปลาหมึก octopus โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย